สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Image Head Channel อีกแล้วนะครับ ก็มาต่อเนื่องกันเลยนะครับ จากคลิปที่แล้วที่รีวิว Robocop ไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคู่ปรับนะครับจากเรื่อง Robocop นั่นเองนะครับ ก็น่าจะปรากฏในภาคแรกนั่นแหละนะครับ ในปี 87 เหมือนกันนะครับ ชื่อว่า S209 นะครับ ก็เป็นหุ่นยนต์ที่เป็นหุ่นยนต์เลยที่ไม่ใช่แบบไซบอร์กแบบ Robocop นะเป็นแบบ หุ่นยนต์ที่มาต่อกรกับ พระเอกของเรื่องนะฮะ คือมันก็เป็นเหมือนหุ่นยนต์ที่ออกแบบมาแบบก็ถือว่าเท่นะสำหรับผมคิดว่าในยุคนั้นน่ะนี่รอบๆกล่อง นี่นะครับ ข้างบนเขียนอย่างนี้ ก็เป็นค่ายเนก้าค่ายเดียวกับตัวที่แล้วเลย นะครับ แต่ตัวนี้เหมือนจะต้องใส่ฐานด้วยเป็นฐานกระดุมนะครับ แต่ผมไม่ได้ซื้อฐานมานะครับเพราะว่ารีวิว ติดกันเลยนะครับ เป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเรามา unbox ดูข้างในกันเลยนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีว่ามีเสียงอะไรอีกไหม อันนี้ก็เป็นเหมือนเสียงเดินไหม เฮ้ยปิดแล้วใช่ป่ะเสียงฟิวอะไรเงี้ย วนแล้ว ได้ยินรู้เรื่องแค่คำแรกไอ้ put down your weapon อะที่เหลือฟังไม่ออกเลย นะครับก็จุดขยับคาดว่าประมาณนี้นะฮะเนี่ยอันนี้ก็เหมือนขาเนี่ยดูด้านข้างจะสังเกตง่ายกว่า เนี่ยขยับได้ประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ ตอนแรกที่เขาอยู่ในกล่องมันมาอย่างนี้ใช่ไหมล่ะแบบเพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยมันแคบๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็เก็บแขนเข้ามา ตรงนี้ก็ปิดลงมาได้ ใช่ไหม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับจุดขยับแต่ตรงนี้เปิดได้อย่างนี้เลยนะ เพื่อน่าจะเพื่อแบบเอาแขนขึ้นมาปะ อะไรอย่างเงี้ยเพื่อเอาแขนขึ้นมาน่ารักดีนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับจุดขยับ เรื่องเสียงก็ รีวิวไปหลายอันแล้ว นี่ครับ ยืนแล้วก็ ตัวดัดด้วยตรงนี้ก็ดัดได้นะตรงนี้เหมือนจะเป็นแบบอารมณ์เหมือนโช้คใช่ป่ะถ้าดูเป็นหุ่นยนต์อ่ะมันเป็นโช้คยางอะไรเงี้ยที่แบบข้อพับเหมือนตรงเอวของ Robocop นั่นแหละ ข้างล่างก็เขียนว่าอะไรอ่ะ อ๋อเป็นเนก้า made in China อะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยมี missile แอบอยู่ด้วยนะฝั่งซ้ายจะไม่มีนะครับเนี่ย ฝั่งขวามี missile เห็นปะแดงๆอ่ะลงสีสวยด้วย นี่ตรงนี้เป็น missile นะครับเท่มาก ตรงนี้เท่เนี่ยตรงขาข้างๆอ่ะเนี่ยนะ เท่อยู่นะออกแบบมาหมดแบบ สมัยใหม่แล้วอะลงสีลงอะไรสวยเนี่ยตรงตามนี้มีสายแบบพวกสายไฟเห็นไหมครับ เดินสายไฟเดินอะไรพวกเนี้ย นะครับอันนี้ข้างในอ่ะก็เป็นเหมือนตัวสปริงเนี่ยเป็นเหมือนเหล็กอ่ะเป็นเหมือนเหล็กสปริงที่แบบว่า เวลาเดินแล้วอาจจะเป็นช่วงโช้คช่วงอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่ามันดึงได้หรือเปล่านะ เฮ้ยได้นะ แต่เหมือนได้ ไม่เยอะใช่ไหม ไม่กล้าดึงมากมันเดี๋ยวมัน แตกอ่ะ เนี่ยมันก็ได้เหมือนเป็นอุ้ยอ๋อมันรูดได้เลย นี่ครับเห็นไหมเนี่ยมันยืดได้ อย่างนี้เลยนะครับ ถามว่าเพื่ออะไร ก็จะเป็นสูงขึ้นอย่างนี้หรอเราลองรูดฝั่งนี้ได้ แต่มันแข็งไม่หมดเลยอันนี้ก็ นี่ จริงๆตรงนี้มันควรจะขยับได้แบบดัดขึ้นดัดลงได้เนาะมันจะได้แบบพลาวางได้ นี่ถ้า balance ดีๆก็สูงขึ้นนะครับเป็นตัวสูงขึ้น เท่เลยนะ เจ๋งอยู่เจ๋งอยู่ด้านหลังนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะเทียบกับ Robocop ให้ดูนะ นี่ลองเอา Robocop นะครับมายืน เฮ้ยถือว่าสเกลเนี่ย พอดีมากนะ สเกลพอดีมากเลยแบบ1:10อ่ะกับตัวเนี้ยคือเอาแบบมาพอดีเป๊ะ นี่นะฮะเห็นไหมท่าทาง แล้วผมชอบอารมณ์แบบไซไฟอะไรเงี้ยคือถูกใจเลยอะ เนี่ยด้านหน้า เนี่ยสเกลคือเหมือนในหนังเลยในหนังมันตัวประมาณนี้แหละ นะครับ ด้านหลัง นี่ สวยเลยอะ ชอบมาก เอาเรื่อง โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไป ชมภาพสวยๆให้ดูกันแล้วกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็รีวิวไปแล้วสำหรับเจ้า S20 เอ้ย 209 ไม่ใช่0 209 นะครับ ก็ เท่มากถูกใจมากตัวนี้เดี๋ยวแถมเรื่องส่วนสูงให้ดู อันนี้วัดแบบยืดขาแล้วนะ ยืดขาขึ้นมาแล้วอะ เท่าไหร่อ่ะประมาณนี้อ่ะ เท่าไหร่ <laughs> มองไม่เห็น
10 นิ้วประมาณ
10 นิ้ว
10 นิ้ว
โหนี่ก็เกือบฟุตเลยเหรอ สูงมากนะ เกือบฟุตนี่ถือว่าโอเคเลย ตัวใหญ่มากนะครับ ถือว่าถูกใจมากนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ดูปากน้องเนี่ยปากเหมือนปลาวาฬเลย <laughs> ปากน่ารักมากนะครับ ถือว่าแบบใครที่ชอบหุ่นยนต์ชอบอะไรพวกนี้อารมณ์ที่ใครแบบเล่น Warhammer อย่างเงี้ยเท่เลยชอบมากนะครับ ก็ยังไงก็ต้องฝากติดตามนะครับ ช่อง Image Head Channel ด้วยนะครับ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจกันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเพจใน Facebook ชื่อว่า Image Head Channel นะครับ ฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะฮะ ส่วนอีกเพจหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเพจ Image Head Store นะครับ ก็เอาไว้ขายของขายโมเดลอย่างเงี้ยนั่นแหละนะครับ ก็ใครที่สนใจก็มาลองกดดูไว้ได้นะครับ ราคาย่อมเยาแน่นอนนะครับวันนี้ขอตัวไปเล่นเจ้า2ตัวนี้ก่อนนะครับกำลังอินมากกำลังสนุกเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ